สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ โชคชัยอินไทยแลนด์ครับ ในคลิปนี้ก็สิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มา ที่ สวนอินทผลัมครับ นี่ครับพี่น้องสวนอินทผลัมที่ ท้ายปีที่แล้วนะครับ ประจำแล้วครับ แต่ว่าในมื้อนี้ก็ เป็นขั้นตอนของการ แต่งหน่วยนะครับ หลังจากที่ผสมเกสรแล้วนะครับ เพื่อนก็สิแต่งหน่วยครับ อันนี้ครับท่านนี้ก็มีพี่น้องไทยเฮาเฮ็ดงานอยู่คนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นไปข้างบนเลยครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่ๆน้องๆนะครับ ขึ้นไปเบิ้งนะครับ ไป พูดคุยกับเพื่อนนะครับ เพื่อนเฮ็ดจังไดนะครับนี่ครับพี่น้องขึ้นมาข้างบนแล้วก็ มื้อนี้ก็เป็นการแต่งหน่วยนะครับ ไอ้ เสียงหนึ่งเพิ่นเอาไว้ จากการหัวหน้า
50ครับ
50ครับ50นี่คือ50แบบนี้ครับนี่ครับ50นี่ครับเพิ่นประมาณเอาเลยนะครับ จากประสบการณ์ที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ เพิ่นสิเอาไว้แบบนี้นะครับ50อันนะครับ50ก้าน แต่ภาษาทางอินทผลัมก็บ่ค่อยรู้นะครับ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นสิตัดออกนะครับกาไว้ประมาณ50ครับ
ระวังนะ
ทลายหนึ่งเอาไว้50ก้านครับ แต่ละก้านเอาจักหน่วยหัวหน้า
30 ถึง 40หน่วยครับ
30 ถึง 40 ลูกครับ นี่ครับเพิ่นก็สิเอาประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
ต่อเส้น
ครับเพิ่นต้องใช้ประสบการณ์นะครับ แต่สำหรับผู้ที่เฮ็ดใหม่ ก็ต้องซ่าจักหน่อยละครับเบิ่งแล้วนะครับ เพราะว่า ทลายหนึ่งก็ประมาณ เมื่อกี้เท่าไรก็50ติ
ครับ50เส้น
50เนาะครับเนาะ แต่ละการก็ต้องมานับหน่วยอีกครับ30 ถึง 40นะครับกาเอาอีกนะครับ เพิ่นก็สิตัดตรงกลางครับ นี่ครับพี่น้องตรงกลาง ใจกลางเพิ่นสิตัดออกครับ ตัดออกให้นังหัวหน้าตรงกลางบ่ให้มันแน่นบ่
นั่นครับบ่ให้มันแน่นครับ
อ๋อบ่ให้มันแน่นครับให้มันพอดีพอดีนะครับ นี่ก็เป็น พันธุ์บาฮีครับพี่น้องพันธุ์บาฮี เฮ็ดแล้วก็ ครอบถุงไปเลยครับ ครอบเพื่อหยังหัวหน้าครับ
บ่ให้มัน โอ้
ฮะ
ไม่มันถูกเลย
บ่อ๋อความหมายคือบ่ให้มันถูกับก้านเนาะ
นั่น
ครับผมเพราะว่า นี่ครับมันก็จะอยู่ใกล้ๆก้านเนาะครับเนาะ บ่ให้มันถูกันนะครับถูแล้วมันอาจจะเสียหายได้นะครับ
หนักมันจะไร
ครับผม
หน่วยจะดำ
หมากสีลายหน่วยสีดำเพิ่นว่านะครับ สวนนี้เฮ็ดงานผู้เดียวครับ เนื่องจากว่างานก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ เจ้ามืออื่นก็ได้ยินข่าวว่าสิเอาหมู่มาซอยอยู่ผู้หนึงครับ นะครับเฮ็ดแล้วก็มัดถุงครับ โอ้มัดไอ้กระดาษครับเป็นถุงกระดาษ ป้องกันความเสียหายนะครับ ถูก้านหน่วยบ่งามนะครับ อันนี้ครับน้อยๆนี่ก็ นี่ครับตัดใจกลางออกครับ เพิ่นก็สิรู้ของเพิ่นนะครับว่า เอาไว้50ก้านนะครับโดยประมาณนะครับ แล้วก็แต่ละก้านเพิ่นก็สิไล่ไปแล้วนะครับนี่ครับเบิ่งแล้วนี่ก็อันนี้เจ้าตัดไว้ก้อนหน้านี้หรอบ่นี่
นั่นครับ
ตัดตอนไหนครับ
ตอนผสมดอกผสมตอน
อ๋อตอนผสมดอกเพิ่นสิตัดไว้เรียบร้อยแล้วครับว่า30
ใส่แป้ง
ถึง 40 ลูกนะครับ แต่ละก้านเนาะครับเนาะ มื้อนี้มากก็คือมาแต่งแค่50นะครับประมาณหาไอ้ทลายหนึ่ง50ก้านครับพี่น้อง แล้วก็ใส่ถุงนะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้ครับ
ใส่เลย อันบ่ติด
ก็มีคลิปนะครับมีคลิปก่อนหน้านี้ก็ ที่ สวนข้างๆนะครับข้างๆที่ทำงานเพิ่นก็ ผสมเกสรแบบฉีดเอาเลยเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิเอารถฉีดเอาเลยนะครับ แต่อยู่นี่มาบ่ทันครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์บาฮีครับ นี่ครับมันจะเป็นทลายใหญ่แบบนี้แหละครับเป็นทลายบักใหญ่เลยนะครับ เพิ่นก็จะแต่งออกนะครับเพิ่นเหลียวเบิ่งแล้วมัน เกิน40ลูกนะครับ เพิ่นก็จะตัดปลายออกหน่อยนึงครับ30 ถึง 40 ลูก แล้วก็จำนวนแต่ละในทลายหนึ่งนี่ ต้องประมาณ50นะครับเพิ่นก็จะตัดใจกลางออกครับ ตัดออกเลยครับ ตัดออกไม่ให้มันแน่นนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ก็ถือว่าติดแล้วแม่นบ่ครับเนี่ยติดหน่วยแล้วได้เนาะ
นั่นครับ
นี่ครับถ้าเป็นหน่วยแบบนี้คือติดแล้วครับพี่น้อง เสียดายมากบ่ท่านช่วงที่เพิ่นกำลังไอ้ห่อตอนที่เป็นช่อใหม่ๆเนาะครับเนาะ อันนี้ครับเพิ่นก็แต่งไว้แบบนี้แหละ เดี๋ยวตอนแรกผมสิเอาหอมป้อมไปให้ครับหอมป้อมกับไอ้ผักชีลาวอยู่โรงงานหลายผมแบ่งไปให้กินครับ เพราะเพิ่นอยู่ตอนนี้อยู่ผู้เดียวนะครับ โอเคครับนี่ครับคือ เรียบร้อยแล้วครับ มัด ไอ้ตัวนี้มันยืดได้ป่ะครับ
ยืดได้ครับ
อ๋อเชือกนี้ต้องเป็นที่ยืดได้ครับพี่น้องเพื่อเวลามันไงมันก็จะยืดตามมันบ่ครับ
แม่นครับ
อ๋อโอเคครับ นี่ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ในการเฮ็ดอินทผลัมครับ สวมถุงเลยครับ คลิปนี้เป็นคนชั้นสูงครับ บ่ตกต่ำแน่นอนครับ ผู้ไทยนะครับ ขึ้นมาข้างบนเลยครับพี่น้องต้องระมัดระวังหน่อยหนึงครับ เอามีอีกทลายหนึ่งครับอยู่ข้างบน นี่ครับก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สำหรับการเฮ็ดงานของเพิ่นนะครับ ครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างจะเข้าหนึ่งครับ นี่ครับเป็น พันธุ์บาฮีครับผมอยู่นี่นะครับ อินทผลัมพันธุ์บาฮีนะครับ สำหรับอยู่สวนนะครับก็สิมีอินทผลัมตัวผู้นะครับ เพิ่นก็สิมีตัวผู้ไว้ อยู่ทุกสวนแหละครับสำหรับพันธุ์บาฮีนะครับแต่ว่าก็ มันก็บ่ค่อยดกปานใดนะครับถ้าอยากให้ดกนี่ก็ต้อง ฉีดพ่นเกสรเพิ่มล่ะครับพี่น้อง พ่นเกสรคือเก่านะครับเพื่อจะให้ลูกติดเยอะขึ้นนะครับ ไอ้น้องไอ้ตัวผู้นี่อยู่ไสแม่นบ่แม่นนั่นบ่ อ๋อตัวผู้มันจะเป็นพุ่มน้อยๆครับสำหรับพันธุ์บาฮีครับ ครับ เพิ่นสิปลูกไว้เพิ่นสิมีไว้อยู่3ต้นเอาไว้ให้เพิ่งผสมเกสรกันแม่นบ่ นี่ครับเพิ่นก็มาซ่อมท่อน้ำนะครับ นายจ้างมาบอกให้เอาอุปกรณ์มาซ่อมท่อน้ำครับ ครับอยู่ผู้เดียวนะครับน้ำหัวก็ได้มาเบิ้งล่ะครับพี่น้อง แต่อยู่นี่อุปกรณ์เพิ่นทุกอย่างมันใส่ง่ายครับเวลาท่อหลุดท่อหยังก็ซ่อมง่ายครับเพราะว่าทุกอย่างมัน เป็นข้อต่อเป็นหยังมาอย่างดีครับเรียบร้อยแล้วต่อง่ายๆครับ นะครับสวมเขากึบ เดียวแล้วก็หมุนเขาครับเรียบร้อยครับผม นี่ครับเป็นข้อต่อ3ทางครับ ต่อง่ายๆครับมองนี้ก็พับเลยเนาะ เพราะว่าอาจจะข้อต่อตรงบ่มีนะครับเลยใส่แบบพับเอานะครับ โอเคครับ ต่อน้ำครับเพราะว่าน้ำมันหัวนะครับ นี่ครับเป็นตัวผู้นะครับอันนี้นะครับ อินทผลัมบาฮีตัวผู้ครับ สิมีไว้อยู่ ตามสวนนะครับ เพื่อจะให้เพิงนี่ก็จับละอองเกสรตัวผู้ไปใส่ตัวแม่อยู่ต้นนี่แหละครับแต่ว่าก็บ่เพียงพอนะครับ ก็ต้องมีการฉีดเกสรคือเก่าครับ ย่างชมสวนอินทผลัมครับ ถ้าได้มีโอกาสอยู่ถึงเดือน สิงหานะครับ ก็จะได้ กินอินทผลัมสวนนี้คือเก่าครับพี่น้อง พันธุ์บาฮีนี่พันธุ์กินสดครับกินตอนสดๆครับพี่น้องกินตอนหมากเหลืองๆนะครับ หมากเฮิมๆเหลืองๆ พันธุ์บาฮีครับ บาฮีคือพันธุ์กินสด โอเคครับพี่น้องเมื่อนี้ครับพาพี่ๆน้องๆนะครับมา ที่ ไร่ที่สวนนะครับอินทผลัม มาชมมาเบิ่งอีก มุมหนึ่งนะครับ ของสวนอินทผลัมอยู่อิสราเอลนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับโชคชัยอินไทยแลนด์กับพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาเบิ่งวิธีการแต่งหน่วยอินทผลัมนะครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ